ครับผมจะเลยมาปล่อยนะครับรัฐบาลไทยนะฮะประจำวันที่1กันยายนใครรอแนวทางครับขอคนละ1แชร์เพียงเขาพร้อมผมเชื่อว่ารัฐบาลไทยเฮียตีเนี่ยถ้าใครได้ตามดีๆจะรู้ว่าช่วงระหว่าง 2-3 งวดที่ผ่านมาเนี่ย แนวทางผมเนี่ยเฉียดมากๆเลยนะครับเฉียดไปเฉียดมาเฉียดมาเฉียดไปเนาะแล้วผมก็เคยพูดกับคนดูไว้แล้วว่า หวยรัฐบาลไทยเนี่ยหลุด2งวด3งวดเนี่ยมันดูเหมือนนานนะมันดูเหมือนแบบโอ้โห หวยคุณไม่แม่นเลยอ่ะหวยคุณไม่เข้าเลยอ่ะหลุดมาแบบ2งวด3งวดเนี่ยคุณหลุดมาได้ยังไงนะครับแล้วแนวทางคุณเนี่ยแบบไม่เข้าเลยผมจะบอกอย่างนี้ครับพี่ หวยรัฐบาลไทยเนี่ยมันคำนวณยากมัน3ตัวบนด้วย2ตัวล่างด้วยคือแต่ละงวด จะคำนวณไม่เหมือนกันนะครับจะคำนวณไม่เหมือนกันคือเอาง่ายๆว่าแนวทางเนี่ยนะฮะแนวทางเนี่ยนะครับที่เป็นรัฐบาลไทยยิ่งเป็นหวยสัญจรอะไรมาขั้นเนี่ยมันจะคำนวณยากเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมขออย่างเดียวขอให้ผมจับทางได้เหมือนหวยลาวครับถ้าเราจับทางได้เราจะรู้เลยว่างวดต่อไปเนี่ยมันจะออกประมาณนี้มันจะออกเลขนี้มันจะออกแบบนี้นะครับถ้าผมเนี่ยนะครับ2งวด3งวดที่ผ่านมาเนี่ยมันเฉียดไปเฉียดมาใช่ไหมผมเอามาทำสถิติเอามาทำสูตรเอามาทำการคำนวณครับว่าเราพลาดตรงไหนและเราต้องเพิ่มต้องลดอะไรยังไงนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้มาดูครับแนวทางรัฐบาลไทยประจำวันที่1กันยายนใครมีเลขในใจคอมเมนต์มาได้เลยว่างวดนี้เลขไหนดังเลขไหนดีพี่แตงโมสวัสดีครับนะครับมาดูได้เลยว่างวดนี้เนี่ยตัวไหนดีตัวไหนดังแล้วหวยสถิติออกยังไงแนวทางออกยังไงเดี๋ยวพามาดูก่อนอื่นวันนี้ขออนุญาตลง3ตัวบนก่อนนะครับ2ตัวล่าง งวดนี้นะครับ2ตัวล่างงวดนี้นะครับผมจะบอกให้นะครับให้ตามตัวเดิม2ตัวล่างงวดนี้นะครับให้ติดตาม3ไว้นะครับ3130นะครับช่วงนี้นะครับตามไว้เลยนะครับ31ก็ได้30ก็ได้นะครับ2ตัวล่างนะเลขมันไม่เยอะนะครับ31ก็ได้30ก็ได้ตามตัวเดิมไว้เลยนะครับผมส่วน3ตัวบนอันนี้ผมบอกเลยว่าน่าสนใจมากนะครับ งวดนี้ มันจะออกประมาณ31ไม่ก็30นะครับเพราะว่าถ้ามองด้วยตาเปล่านะครับคุณจะเห็นนะครับ31 89 21 46 82เนี่ยครับเขาจะสลับออกนะครับก็คือ จะมี8มี3นะครับมี8มี3มี1เนี่ยออกบ่อยมากๆนะครับเนี่ยครับสลับออกกันอยู่นะครับ สลับออกกันอยู่นะครับซึ่งถ้ามี3ต้องมี8ถ้ามี8งวดต่อไปจะต้องมี3เพราะฉะนั้นงวดนี้1กันยายนเนี่ย2ตัวล่างนะครับซื้ออะไรก็ได้ให้มี3 3มาแรงมากๆนะครับผมใบให้แค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำใบแยกให้นะครับสำหรับ2ตัวล่างนะแต่วันนี้ขออนุญาตแจก3ตัวบนก่อนโดยสถิตินะครับรัฐบาลไทยนะครับตาม ที่ผมคำนวณนะครับผมบอกแล้วว่าเนี่ยฮะงวดล่าสุดเนี่ยเอาจริงป่ะ2 3ตัวบนมันต้องมี0นะแต่ไม่มีนะครับจริงๆมันต้องมี4นะครับเพราะ4บน4ล่างนะครับงวดนี้ก็ไม่มีจริงๆแล้วมันต้องมี1สักตัวหนึ่งครับก็ไม่มีแต่กลับกันครับเอา2ตัวล่างเนี่ยขึ้นไปไว้ข้างบนนั่นคือ6 7นะครับคือผมจะหาตัวเชื่อมระหว่างงวดเนี่ยทุกงวดนะครับตัวเชื่อมหมายความว่าเนี่ยฮะ04นะครับมาออก03เนาะ504 503เนาะงวดนี้แล้วก็มาออก336ซึ่ง36เนี่ยงวดต่อไปมันต้องมีนะครับแล้วก็มาออก46จริงๆนะเพิ่มแต้มหนึ่ง42เนี่ยจริงๆงวดนี้จะต้องออกประมาณ52นะ แต่งวดนี้มาออก82เพราะว่าเนี่ยตามที่ผมบอกว่า2ตัวล่างเนี่ยคำนวณยากมันหมุนคนละรอบเราจะเอามาคำนวณแบบเนี้ยหนูได้หวยหลุดมา031งวดนี้ให้ระวังไว้เลยผมบอกเลยนะ2ตัวล่างนะมี0มี3มี1นะครับ31ก็ได้30ก็ได้2ตัวล่างนะครับงวดนี้นะครับให้ระวังนะครับแต่3ตัวบนเนี่ยงวดนี้ถามว่าพอมาเป็น8 6 7 2 8แล้วเนี่ยผมบอกให้เลยนะงวดนี้นะครับรัฐบาลไทยนะครับ คือถ้าเกิดเขาออกแบบนี้ผมจะให้ดูนะผมจะดูสถิติชัดๆพร้อมๆกันถ้าเขาออกแบบนี้เนี่ยพี่ดูนะการที่เขาออกตัวเก่า จริงๆแล้วมันจะมีเค้าโครงของตัวเก่าด้วยนะครับ อย่างเช่น867นะครับ041336เนี่ยทุกคนเห็นใช่ไหมว่ามันไม่มีเค้าโครงตัวเก่าเลย503อ่ะ504 593งวดนี้มันเรียงกันมา690 116เห็นไหม60 9 616เนี่ยมันเรียงกันมา8189เห็นไหมครับมันเรียงกันมา603 626มันเรียงกันมาครับพี่คำว่าเรียงกันมาหมายถึงเลขที่มันออกซ้ำออกตัวเดิมตัวเดียวแล้วเปลี่ยนหลักออกนะครับนั่นคือสถิตินะครับแต่เขาจะเว้นประมาณ2งวดแล้วผมคิดว่างวดนี้นะครับงวดนี้โอเค503 3มาอยู่ทีนี้เขาเว้นแล้วครับ เขาเว้นมาแล้วครับ2งวด867กับ041นะครับพอมาออก2ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับพอมาออก2ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยตัวซ้ำตัวไหลนะครับตัวที่เคยออกเนี่ยมันยังจะมาอีกไหมผมบอกให้เลยนะงวดนี้จะเป็น งวดเริ่มต้นของตัวเดิมแหละถ้าเกิดงวดนี้ผมบอกเลยนะ1กันยายนถ้าผมให้หวยงวดนี้เข้า16กลางเดือนเนี่ยผมมั่นใจ 100% เลยว่าผมให้เข้าอีกแน่นอนแต่มันจะยากตรงงวดเนี้ยฮะ1กันยาเนี่ยฮะถ้าผมคำนวณถูกนะงวดวันที่16กันยาผมให้เข้าแน่นอนนะครับโดยสถิติแล้วถ้าหวย รัฐบาลไทยมาเรียงกันอย่างเช่น8 6 7แบบนี้นะครับในงวดต่อไปนะครับผมอยากจะให้ทุกคนดูนะครับตัวที่ออกบ่อยนะครับคือ8เพราะฉะนั้นเนี่ย8เนี่ยผมจะยังคงไม่ทิ้งครับ ผมจะยังคงไม่ทิ้งครับผมจะยังคงเก็บไว้นะครับคืองวดนี้ในตารางรัฐบาลไทยจะต้องประกอบไปด้วย8ครับเป็นตัวเด่น นะครับ8เนี่ยเป็นตัวเด่นนะครับผมคิดว่าเขาจะต้องอยู่ต่อนะครับ8ในงวดนี้3ตัวบนนะครับจะต้องอยู่ต่อนะครับเพราะว่ามันไปประจวบกับว่าเนี่ยตัวล่างมันขึ้นบนนะ1ขึ้นบนเห็นไหม4 1เห็นไหมมันขึ้นบนช่วงนี้มันเอา2ตัวล่างไปขึ้นบนนะเพราะฉะนั้น8ตัวสุดท้ายของงวดนี้มันก็จะมาอยู่นะครับเด่นครับเด่นในงวด1กันยายนนะครับเพราะมันเป็นตัวสุดท้ายนะครับมันเป็นตัวสุดท้ายเนาะมันก็เลยเป็นตัวเด่นเหมือนกันนะครับผมเป็นตัวเด่นเหมือนกันดูนะฮะ8นะครับ ขึ้นไปเด่นทีนี้ถามว่าตัวออกตัวใหม่เนี่ยตัวออกตัวใหม่เนี่ยนะครับตัวหน้าเนี่ยเขาจะไม่เอาไว้เพราะฉะนั้นอ่ะ2เนี่ยผมตัดทิ้งเลยงวดนี้3ตัวบนไม่มี2นะ3ตัวบนครับไม่มี2ครับผมตัดทิ้งเลยครับเพราะว่าตัวหน้าเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเอามาทั้ง2ตัวนะครับจะไม่ค่อยเอามาทั้ง2ตัวทีนี้8กับอะไรตัวเดียวกันครับ8กับอะไรตัวเดียวกัน8กับ3ครับตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นในตารางจะต้องมีทั้ง8และ3อยู่ในนั้นนะครับแต่จะจับคู่อะไรเท่านั้นเองเราก็เลยเอามาเด่นกับรองมันแล้วก็เลยแยกกันนะครับคือมีทั้ง8กับ3ให้ระวังใน3ตัวบนนะครับทีนี้เรามาดูกันอีกประวัตินะ ประวัติเนี่ยคือตรงนี้มันชอบลดแต้มลงมานะครับตรงนี้เพิ่มไปนะครับ5เป็น6ไปนะครับ5เป็น6ไปนะครับดูนะครับ5เป็น6ไปนะครับ3เป็น4ไปนะครับ4ตรงเนี้ยผมถึงได้บอกว่างวดนี้มันจะต้องเป็น5 5 2งวดนี้มันจริงๆอ่ะมันจะต้องออก5 2แต่พอมันเป็น8 2ปุ๊บเนี่ยมันไปยากแล้วครับมันคำนวณยากเลยครับแต่ผมก็เชื่อว่าตรงเนี้ยมันจะต้องเพิ่มแต้มลดแต้มอยู่นั้น7เพิ่มเป็น8 7ลดลงมาก็เป็น6เพราะฉะนั้นมันรับกันหมดเลยมันรับกันหมดเลย นะครับมันรับกันหมดเลยเอาเป็นว่า ผมเนี่ยค่อนข้างมั่นใจว่า8บนเนี่ยมาแน่เพราะว่าตัวสุดท้ายมันก็เป็น7อ่ะพี่นึกออกป่ะตัวสุดท้ายมันเป็น7อ่ะพอมันเป็น7ปุ๊บอ่ะ มันเพิ่มมันก็เป็น8อยู่ดีอ่ะ8ตรงนี้เอาตัวล่างมาใส่มันก็เป็น8อยู่ดียังไงก็ช่างงวดนี้8บนนะครับมีแน่นอนนะครับนี่เลยคือผมเลยเอา8มาเด่นนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วมาดูไปพร้อมกันนะครับผม8 3 7ทิ้งไม่ได้3ตัวนี้ทิ้งไม่ได้นะครับ3ตัวนี้ทิ้งไม่ได้ นะครับ3ตัวนี้ทิ้งไม่ได้เลยนะครับไม่ได้เลยนะครับมาดูตัวประกอบนะครับมาดูตัวประกอบในตารางกันดีกว่านะมาดูตัวประกอบในตารางกันดีกว่า3ตัวนะ3ตัวบน2ตัวบนเอาใบเนี้ยไปดูได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็น แต่ถ้า3ตัวบนจะต้องคำนวณแบบตารางนะครับจะต้องคำนวณแบบตารางเนาะ อ่ะมาดูกันครับ8 3ไหม ตอนนี้ยังเดาไม่ได้มาดูเลขตารางแล้วคุณจะเข้าใจ กลัวหวยสัญจรค่ะเฮียล็อกแน่ค่ะก็ นั่นแหละครับถ้าล็อกเนี่ยหวยล็อกนะมันจะออกบนออกล่างคล้ายๆกันนะครับอย่างเช่น ออกบน4 1ออกล่าง4 2อะไรเงี้ย ประมาณนั้น นะทุกคนมันจะออกประมาณนั้นนะครับมันจะออกประมาณนั้นเพราะฉะนั้นให้ระวังไว้นะครับให้ระวังไว้นะครับผม ล็อกก็ล็อกเถอะล็อกมาเข้าตาเราเถอะนะ8ครับ เด่นรอง3กลางตารางคือ 7 873นะทีนี้873นะระวังให้ดีนะ873นะแล้ว ผมเคยพูดไปไหมว่าเลข รัฐบาลไทยเนี่ยเขาจะชอบออกตัวเก่าแต่สลับตำแหน่งนะครับ867ล่าสุดที่มันออกไปนะครับ867ล่าสุดที่มันออกไปก่อนหน้านี้มันจะมีเลข36คือผมไม่กลัวอะไรนะครับงวดนี้รัฐบาลไทย1กันยาเนี่ยผมไม่กลัวอะไรนะครับผมกลัวเบิ้ลอย่างเดียวกลัวหามอย่างเดียวนะครับกลัวหามอย่างเดียวผมไม่กลัวเลย3ตัวบนงวดนี้นะผมขออย่างเดียวอย่าเบิ้ล อย่าเบิ้ลนะแค่นั้นเอง ทีนี้6ครับผมลดแต้มลงมานะผมลดแต้มลงมานะดักทางนะครับเป็น5นะครับผมซึ่ง2เนี่ยผมตัดทิ้งไปได้เลย นะครับ2เนี่ยผมตัดทิ้งไปได้เลย3เนี่ยเป็นตัวแปลงนะครับ5เนี่ยดักไว้นะครับดัก6งวดที่แล้วนะครับดัก6งวดที่แล้วนะครับแล้วก็อีก1ตัวนะครับที่ เป็นสถิตินะครับทิ้งไม่ได้ในรัฐบาลไทยงวดนี้ เป็นตัวที่ทิ้งไม่ได้นะครับเป็นตัวที่ทิ้งไม่ได้คือตัวอะไรครับเฮียตีงวดนี้3ตัวบนระวังตัวอะไรครับคือ9ครับ ผมบอกได้เลยนะว่า2ตัวอย่างน้อยๆงวดนี้สัญจรหรือเปล่าเหมือนผมได้ข่าวว่ามันเป็นหวยสัญจรไหมหรองวดนี้ใช่ไหมทุกคนใครรู้บ้างคอมเมนต์หน่อย นะครับ อันนี้ผมคำนวณตามสูตร375ได้นะ อ่ะมาดูครับถ้าเป็นชุด2ตัวบนที่ผมจะให้ระวังนะ ผมให้ระวังเลยนะถ้า2ตัวบน3ตัวบนนะ ผมให้ระวัง8เนี่ยผมเชื่อว่า8มา ทุกคนครับผมเชื่อว่า8มา3เนี่ยยังไม่ระแวงเท่า3นะครับผมยังไม่ระแวงเท่า8นะครับผมเชื่อว่า8จะต้องมี นะครับ ผมเชื่อว่า8จะต้องมีครับทุกคนซึ่งเนี่ยฮะ เอาให้ดีเถอะฮะเอาให้ดีเถอะครับ เอาให้ดีเถอะครับผมเชื่อว่ามันจะต้องมาคู่ นะทุกคน สัญจร101ใช่ อ่ะ เฮ้ยสัญจร101ออก101ทำไมเนี่ยออก101อ่ะ เอาทำเป็นเล่นนะซื้อติดไว้ด้วยเด้อ ซื้อติดไปเด้อ เอาพี่อนุวัฒน์บอกว่าหวยสัญจรที่101จัดไปครับ101จริงปะล่ะจริงปะล่ะถ้าจะล็อกอ่ะถ้าจะพูดกันแบบชาวบ้านชาวบ้านถ้าจะล็อกอ่ะก็ซื้อติดไว้ก็ไม่เสียหายนะ101 101อ่ะ ซื้อติดไว้ไม่เสียหาย ดูอันนี้ถ้าเขา ออกตามแพทเทิร์นนะครับหวยเดิมนะครับผมขออย่างเดียวภาวนาให้1กันยาหวยผมเข้าถ้าหวยผมเข้านะครับผมค่อนข้างมั่นใจเกือบ 100% เลยว่า16กันยาผมไม่พลาดแน่นอนถ้ามันออกตามที่ผมเข้าใจนะถ้ามันออกตามนี้นะ ตัวแรกที่ผมจะเจาะเลยนะครับตัวแรกเลยนะครับทุกคน8อะไรล่ะเฮียถ้า8จะมา8อะไรงวดที่แล้วออก8 6 7ก็คือมี8มี7นะครับ8 6 7ทีเนี้ยผม ให้ทุกคนระวัง8นะครับ8 5 ตัวแรกถ้าเป็น3ผมให้ระวัง39และให้7ให้7นะครับ7จับคู่กับตัวเด่นคือ78เนี่ยฮะเลขมันจะสวยนิดนึงครับงวดนี้ฮะ เลขมันจะสวยนิดนึงครับทุกคนเลขมันจะสวยนิดนึงครับสำหรับรัฐบาลไทย3ตัวบน ในงวดนี้ถ้าคืนนี้เบิ้ลถ้างวดนี้มันจะออกเบิ้ลหรือหามนะครับถ้างวดนี้จะออกเบิ้ลหรือหามผมจะให้ระวังนะครับ ผมให้ระวังนะครับทุกคน ถ้าจะเบิ้ลหรือจะหามนะครับผมจะให้ระวังนะครับ3 3 8นะครับทุกคนผมจะให้ระวังตัวนี้ โอเคนะทุกคนนะโอเคนะ ถ้าเกิดจะเบิ้ลหรือจะหามก็ช่างผมให้ระวังตัวนี้3ตัวครับ มี9ไหมคะเฮีย9มีโอกาสแน่นอนครับพี่อยู่ฝั่งขวาซะด้วยอยู่ฝั่งขวาฝั่งถนัดซะด้วยนะครับ3 3 8ครับวันนี้ถ้าให้ผมระวัง3ตัวเบิ้ลนะครับให้ระวังประมาณนี้ โอเคนะทุกคนเลขมันก็จะวนอยู่เนี้ย2ตัว3ตัวมันก็จะอยู่ในตารางแบบเนี้ย ตัวแรกครับที่ผมจะเจาะในชุด3ตัวครับนั่นคือมี8และ3นะครับ ดูนะครับตัวแรกนะครับที่ผมจะให้ระวังเลยนะครับ839ครับ839ครับ กับอีกตัวหนึ่งค่อนข้างมั่นใจว่ามี8เพราะฉะนั้น3ตัวผมจะเจาะ8ทั้งคู่นะผมจะเจาะ8ทั้งคู่นะครับ8ตำแหน่งเดิม แล้วก็งวดที่แล้วมีเป็น8 6 7ใช่ป่ะแต่งวดนี้ผมให้เป็น8 9 7อ่ะ เหมือนแบบออกตัวเดิมมาแหละแต่6กับหัวแค่นั้นเอง นี่ครับ นี่คือแนวทาง1 กันยายน 67รัฐบาลไทยงวดนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีครับ